โอเคครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึงเว็บ Aliexpress นะครับ มาใส่ในใส่ใน Wordpress แล้วก็ Facebook Marketplace นะครับ ซึ่งเราจะดึงแบบเป็นทีละหนึ่งแบบเป็นร้านนะครับ โดยการเข้าที่ร้านใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องเลือกหมวดหมู่ก่อนนะครับ จะหมวดหมู่ใหญ่อย่างนี้ก็ได้ หรือจะแยกหมวดหมู่ไปย่อยที่สุดก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเลือกหมวดหมู่นะครับ แล้วเราค่อยใส่ลิงก์เอานะครับ นี่ลองตัวอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อย่าเพิ่งไปก่อนนะครับ ก็วิธีลงนะครับ จะเหมือนกับตัวอื่นเลยที่ผมให้วิดีโอไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมผมทำแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ที่ไอคอนรูป Aliexpress นี้นะครับ แล้วก็ send to desktop create shortcut นะครับ แล้วก็ลบ short คำว่า shortcut ออกก็ได้นะครับ หรือจะไม่ลบก็ได้ แต่ database เนี่ยต้องใส่ไว้หน่อยนะครับ ว่าเป็น database ของอะไรเผื่อคุณใช้โปรแกรมผมเยอะนะครับ โอเคก็อ่าตัวนี้ผมลืมไปว่าต้องมี result ด้วย ถ้าใครไม่มี folder result อย่าลืมใส่ folder result ด้วยนะครับ แล้วก็ folder image ด้วยนะครับ โอเค อันอื่นเหมือนเดิมหมดยกเว้น ยู อาร์ แอล product นะครับ ตรงนี้เราจะต้องใส่หมวดหมู่นะครับ ของที่เราจะไปลงใน WordPress ด้วยนะครับ โดยมีเงื่อนไขก็คืออยู่ในคอลัมน์ B นะครับ อันนี้คือลิงก์ที่เราจะใส่อ่านะครับ อย่างเช่น ผมจะเอา Dell อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ เมนบอร์ด อ่า เมนอันนี้เป็นเมนบอร์ดใช่ไหมครับ อ่า ผมเอาลิงก์มาก่อนนะครับ เปิดแค่หน้าแรกเท่านั้นนะครับ อย่า อย่าเปิดหน้าสองนะครับ หน้าสามอะไรอย่างนี้ และต้องให้ลักษณะการเรียงเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ย เรียงอย่างนี้นะครับ เป็นของร้านใดร้านหนึ่งทีละร้านนะครับ แล้วก็เนี่ยมีเลขหน้าอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ เปิดหน้าหนึ่งเท่านั้นนะครับ โอเค เราก็เอามาใส่ในลิงก์แรกบรรทัดแรกนะครับ อ่า สมมุติผมตัวอย่างที่ผมทำแค่สองลิงก์นะครับ โปรแกรมเนี่ยมันจะทำทีละลิงก์นะครับ พอลิงก์หนึ่งเปิดทุกหน้าแล้วเก็บทุกสินค้าแล้วมันถึงจะทำลิงก์ที่สองนะครับ อ่าโอเค ผมไปเมื่อกี้ for Dell แล้วคราวนี้เป็นอ่า for เอช พี นะครับ ก็มาใส่ในลิงก์ที่สองนะครับอ่าแล้วตรงนี้ผมก็จะแก้หมวดหมู่ นี่คือหมวดหมู่ของ WordPress นะครับ อย่างเช่นอ่าอันนี้ laptop mainboard นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีอันนี้คือหมวดหมู่ใหญ่ แล้วถ้ามีลูกเราก็เว้นวรรคตามด้วยเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยนะครับ เครื่องหมายมากกว่าตัวนี้เนี่ย ก็มันก็หมายถึงว่าหมวดอันต่อไปเนี่ยจะเป็นหมวดหมู่ย่อยนะครับเมื่อกี้หมวดหมู่อะไรบ้างนะครับ ผมลืม Dell กับ เอช พี อ่ะ เนี่ยนะครับ อ่ะแล้วผมก๊อปมา แล้วอันนี้ก็คือ เอช พี นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหมวดหมู่ใหญ่คือ Laptop Mainboard หมวดหมู่ย่อยของมันอีกทีคือ Dell หรือ เอช พี นะครับ ก็เอาตามที่เราดึงมานะครับเอาตามสินค้าที่เรากำลังจะดึงนั่นเองนะครับผม ก็แค่นี้ครับ แล้วกด Save อันนี้คือหมวดหมู่ของ WordPress หรือ WooCommerce นั่นแหละนะครับ โอเค ก็เพิ่มเติมการตั้งค่ามีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด Save ด้วยนะครับ โอเค แล้วพอเราพร้อมแล้วนะครับ ตั้งค่าต่างๆ ครบแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มรันได้เลยนะครับเอ่อโอเค ตรงนี้ว่างอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะเริ่มกดรันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเป็นคลิกที่ไอคอน Aliexpress ตัวนี้นะครับ ที่เราทำ shortcut ไว้ หรือว่าจะไปเข้าที่โฟลเดอร์ Aliexpress หลักก็ได้นะครับ นี่เราก็กดดับเบิลคลิกนะครับอ่าครั้งแรกมันจะเตือนนะครับ เตือนสแกนไวรัส สิบ วิประมาณ สิบ วินาทีนะครับเออผมลืมไปเลยนะครับว่าต้องล็อกอินก่อนนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยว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 ผมล็อกอินก่อนนะครับ โอเค ผมจะรันใหม่นะครับ พอดีผมลืมทำว่าเราต้องหยุดให้ล็อกอินก่อนนะครับ เพราะว่า Aliexpress เนี่ยเขาก็จะเอ่อเหมือนถ้าล็อกอินแล้วมันจะเปิดเว็บไซต์ของเขาได้เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะคอนโซลเนี่ยพอเปิดไอ้ตัวดำๆนี้ผมขอเรียกตัวคอนโซลนะครับ ตัวคอนโซลมันจะเขียนนะครับว่า please log in then press enter button นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Aliexpress ก่อนนะครับ ไปหาลิงก์อะไรก็ได้มานะครับเอามาใส่ปุ๊บ ถ้ามันเปิดได้ไม่ต้องสนใจนะครับ เราต้องล็อกอินก่อนไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ โอเค หลังจากล็อกอินแล้วนะครับ ก็อยากให้เปลี่ยนนะครับ เป็นภาษาไทย แล้วก็เงินบาทนะครับ เป็นเงินบาทด้วยนะครับแต่เพราะผมตั้งค่าให้มันลบคำว่า ที เอช บี ออกนะครับ ถึงจะได้เงินนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนเป็นเงินบาท มันก็จะเป็น ยู เอส ดี ตรงนี้นะครับ แล้วมันลบไม่ได้นะครับ มันก็จะทำราคาไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ครั้งแรกสุดนะครับ ให้มากดที่จุด สาม จุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือก setting นะครับ มาที่ on startup นะครับ ภาษาไทยผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เลือก continue where you left off หรือเปิดเว็บไซต์อันล่าสุดก่อนที่เราจะกดปิดนะครับ ผมไม่รู้ภาษาไทยมันว่าอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ตั้งค่าอย่างนี้นะครับ แล้วปิดปิดเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าครั้งแรกนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า Aliexpress เนี่ยมันจะออกบัญชีเราเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะครับ ก็ครั้งแรกสุดเราเลยต้องล็อกอินก่อนนะครับ เอาล็อกอินให้ให้เข้าก่อนแล้วก็ค่อยกด enter นะครับอ่าอย่างผมเนี่ย ผมเลือกล็อกอินแล้ว แล้วก็กด enter หนึ่งทีนะครับ ตรงในปุ่มของคอนโซลตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดครั้งแรกกดไม่ติด กดอีกรอบจนกว่ามันจะขึ้นว่า working on row นะครับ row ที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ อย่างอันนี้มันจะเริ่มจาก row ที่หนึ่งนะครับ ก็คือบรรทัดที่หนึ่งใน U R L product นั่นเองนะครับตัวคอนโซลก็ทำงานนะครับ มันจะบอกว่ามีกี่หน้านะครับ มี แปด หน้านะครับ ลิงก์แรก ลิงก์แรกของเราชื่อลิงก์นี้นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดมี สามสิบหก ชิ้นนะครับ หน้าแรก Open Item หนึ่ง จากหน้า หนึ่ง นะครับ ชื่อสินค้าคือชื่อนี้นะครับอ่ะไอ้ดอกจันยาวๆอย่างเงี้ย คือมันดึงข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเจอดอกจันเนี่ยก็คือแสดงว่ามันดึงข้อมูลชิ้นนั้นเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ตัวนี้นะครับ นี่เราก็จะมีรูปนะครับ รูป รูปสินค้าที่เราดึงมาแล้ว รูปเนี่ยสามารถเปิดดูได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต่ไฟล์ result ตรง สอง ไฟล์นี้ ห้ามดับเบิลคลิกขึ้นมาเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าดับเบิลคลิกเนี่ย เปิดมาปุ๊บ โปรแกรมมันทำงาน แต่มันจะบอกว่ามันเซฟไม่ได้ เพราะคุณเปิดอยู่มันเลยเซฟไม่ได้นะครับ รวมถึงไฟล์ current position ด้วยนะครับสามไฟล์นี้ห้ามเปิดตอนที่โปรแกรมกำลังรันอยู่เด็ดขาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้มันเนี่ยเก็บสักอีกหนึ่งชิ้นนะครับ พอมันเจอดอกจันให้เราปิดที่ Chrome นะครับ อ่าไอ้ไอ้นี่ผมตัวอย่างให้บอกให้ฟังถ้าเราต้องการหยุดอ่านี่พอมันเปลี่ยนอันใหม่เราค่อยปิดที่ Chrome แล้วเราค่อยมาปิดที่ Console นะครับ การปิดเนี่ยก็คือบางทีในกรณีที่คุณต้องการหยุดนะครับ แบบอาจจะออกจากบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เหตุการณ์สุดวิสัย แล้วถ้าเกิดกลับมาแล้วนะครับ อยากมารันต่อก็แค่กดรันได้เลยนะครับเอ่อเพราะผมจะเปิด current position ให้ดูนี่เห็นไหมฮะ มันจะเขียนบอกว่าตอนนี้ทำอยู่ที่ลิงก์ที่หนึ่งนะครับใน U R L product นะครับ แล้วก็ไอ้ลิงก์แรกเนี่ยทำถึงหน้าที่ หนึ่ง ชิ้นที่ หก นั่นเอง พอกลับมามันก็จะเริ่มเปิดชิ้นที่ หก เลยทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มรันครั้งแรกใหม่สุดทุกอย่างเนี่ย แล้วเราอยากเริ่มอย่าลืมนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งด้วยนะครับ เราต้องเปลี่ยนเองนะครับ หรือหรือหรือนะครับอ่าถ้าอ่าตรงนี้ผมไม่เซฟแล้วกัน ถ้าแบบขี้เกียจมานั่งเปลี่ยนตัวเลขอะสมมติเริ่มใหม่หมด เราสามารถลบไฟล์นี้ทิ้งได้เลยนะครับ current position เนี่ย แล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันจะสร้างไฟล์นี้ขึ้นมาใหม่เองนะครับ แล้วมันจะเริ่มจาก หนึ่ง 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 ใหม่นะครับอ่ะนะครับ ก็ ได้ไฟล์มาเหมือนเดิมเลยนะครับ สามารถไปลงใน Facebook Marketplace ได้นะครับ สามารถไปลงใน WordPress WooCommerce ได้นะครับ โดยใช้วิธีเดียวกับที่ผมเคยส่งให้นะครับ หรือถ้าใครยังไม่เคยดูวิดีโอก็เดี๋ยว ผมเอาวิดีโอให้นะครับผม โอเค ใครมีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม